สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการติดตั้ง smart gauge นะครับ OBD2 สำหรับ Honda Jazz นะครับ ซึ่งตัวที่ผม ซื้อมาเป็นรุ่น P15 OBD2 Smart Digital Meter นะครับ ในนี้ก็จะใช้วัด speed ความเร็ว รอบเครื่องยนต์ water temperature แบตเตอรี่ fuel consumption driving distance turbo pressure การกินน้ำมัน นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน อะไรนะ ระยะความเร็วที่วิ่งนะครับ แล้วก็ turbo pressure ในรุ่นนี้ไม่น่าจะมีรถที่ผมใช้อยู่เป็น Honda Jazz GD นะครับ รุ่นแรก ซึ่งรุ่นนี้ จะไม่มี เกจวัดความร้อน มาให้นะครับ ซึ่งรุ่นพี่ที่ทำงานแนะนำว่าให้ผม ไปซื้อ smart gauge มาติดตั้งเพิ่ม เพราะว่าหากเราใช้รถไป แล้วรอให้จน เกจความร้อนขึ้นตัวสีแดงที่ H นะครับ ก็นั่นแหะเครื่องยนต์เรามีปัญหา แล้วระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์เรามีปัญหาแล้ว นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมี สาย เชื่อมต่อ OBD2 กับรถยนต์เรา ซึ่งจะอยู่ด้านซ้าย นะครับ เดี๋ยวไปดูค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง ตัว เกจ smart gauge นะครับ แล้วก็ไขควง แล้วก็สกรูที่ยึด เกจกับฐานนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ในกล่อง ตัว ฐานยึด ต้องระวังนิดนึงนะครับว่า มันจะต้อง หักงอด้านไหนเดิมมันจะเรียบนะครับ แต่ผมหักงอขึ้นมาด้านนี้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะ สามารถพับลง ด้านล่างได้อีกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกนะครับ แต่ผมเลือกแบบนี้แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าถูกทิศทางหรือเปล่า ก็มีคำแนะนำจากทางร้านนะครับ การติดตั้งครั้งแรกจำเป็น ต้องสตาร์ทรถก่อนเสียบปลั๊กนะครับ นี่เบอร์โทรของร้านที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตำแหน่งที่จะเสียบปลั๊ก ของ smart gauge นะครับ ซึ่งจะอยู่ ใต้คอนโซล ด้าน ซ้ายมือนะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ จะดูด้านซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใคร ก็ต้องลองก้มดูนะครับก้มส่องใต้ท้องรถดูจะอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ ผมก็จะ วางตำแหน่งติดตั้งมาใต้ตรงที่เก็บของ ตรงนี้นะครับที่เก็บของตรงนี้ ที่เก็บของผมก็จะลอดใต้มา ลอดใต้มาในนี้ซ่อนไว้ในนี้ ซ่อนไว้นี้ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ ลอยขึ้นมา ตามขอบยางประตู นะครับลอยขึ้นมานี้ แล้วก็ ซ่อนไว้ข้าง โผล่ไว้ข้างในเลย นะครับก็จะวางลอดมานี้คงไม่ไปด้านหน้าคงจะโผล่ไว้ด้านนี้เลย นะครับ แล้วก็มาตั้ง smart gauge ไว้ตรงนี้ ผมไม่เน้นสวยงาม แต่ก็ชอบความสวยงามอยู่ แต่ว่าจะตั้งไว้ตรงนี้ ตัว smart gauge เรา มันจะมี ปุ่มกลมๆนี่มันเป็นเหมือนตัวเซ็นเซอร์แสงนะครับแล้วก็รูสำหรับเสียบปลั๊ก ของ smart gauge นะครับด้านหน้า เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง